กิจกรรมค่ายต่อเนื่องของชมรมอาสาพัฒนาและบำเพ็ญประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในหลายๆค่ายที่ทางชมรมได้จัดขึ้น โดยกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นค่ายผสมผสาน คือมีทั้งงานสร้างและงานสอนควบคู่กันไป
คำนี้อ่านว่า อ่านว่า สีเขียวอ่านว่า เออออกเสียงใหม่อ่านว่า แปลว่า อ่านว่า อ่านว่า
ค่ายนี้จัดขึ้นที่แคมป์คนงานในหมู่บ้านการกนก อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีเป้าหมายคือการสอนเสริมทักษะความรู้ให้กับเด็กๆในแคมป์คนงาน ที่หลายคนไม่ได้มีโอกาสเข้าเรียนหนังสือในเมือง และนอกจากกิจกรรมการสอนแล้ว กิจกรรมงานสร้างก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ชาวค่ายได้ร่วมลงมือทำ
เราก็มาสัมภาษณ์มาสำรวจก่อนที่จะมาค่ายใช่ไหมคะ ก็ เห็นว่ามีเด็กด้วยประมาณ สามสิบสี่สิบ คน ก็เลยคิดว่า น่าจะจัดกิจกรรมให้เด็กด้วยและให้เด็กมีส่วนร่วม คือปกติของค่ายอาสามันจะมี ฝ่าย ถ้าเป็นค่ายเรียนรู้ก็จะมีฝ่ายอาหาร ฝ่าย สัมพันธ์ อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือฝ่ายสัมพันธ์ก็คือจะไปพูดคุยกับชาวบ้าน แล้วทีนี้ เออมีเด็กด้วย แล้วก็เลย เออจัดกิจกรรมกับเด็กด้วยดีกว่า จะได้แบบร่วมสนุกกัน คราวนี้จะถือว่าเป็นค่ายสร้างย่อมๆด้วย ก็จะมีฝ่ายฝ่ายการสอนก็คือสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝ่ายสร้างก็คือว่า ตรงศาลาของหมู่บ้านนะคะตรงส่วนกลาง ก็เห็นว่าพื้นมันค่อนข้างที่จะแบบผุๆพังๆเป็นรู แล้วเรามาทำกิจกรรมหลายครั้งบางทีแล้วก็อาจจะเล่นแรงนิดนึงด้วย <laughs> แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะนาน เราก็เลยปูพื้นของศาลาให้แข็งแรง ก็ใช้ไม้ไผ่แล้วก็ไม้กระดานค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบ่อน้ำ ครั้งแรกเลยที่มาเห็นว่าแบบเด็กบางคนอะหัวเป็นชันตุ เราก็เลยสงสัยว่า มันเกิดจากอะไร ก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำใช้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาใช้น้ำบาดาล แล้วก็เลย ก็เลยไปดูแล้วก็เห็นว่ามันแบบมีตะไคร่ขึ้นเยอะเลย ครั้งนี้เราก็เลย มันจะมีสองบ่อใหญ่ แล้วก็บ่อหนึ่งก็เราขัดตะไคร่ออกก่อน ส่วนอีกบ่อแล้วก็ปูกระเบื้องค่ะ
กิจกรรมต่างๆที่ชาวค่ายได้คิดขึ้นมา ล้วนทำให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ให้และผู้รับ ทั้งกิจกรรมงานสอนและงานสร้าง ต่างก็มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆ แฝงอยู่ในกิจกรรม ให้ชาวค่ายได้ฝึกเรียนรู้และแก้ปัญหา และนำพาไปสู่การพัฒนาตนเองต่อไป
มันทำให้นึกถึงภาพตอนเด็กๆฮะในช่วงที่เรา ไม่ต้องมาแบบแข่งเรียน ไม่ต้องแข่งเข้ามหาลัยหรือไม่ต้องแบบใช้ชีวิตที่วุ่นวายในสังคมที่แบบแข่งขันกันตลอดเวลาเงี้ยเราดูเหมือนว่าแบบเวลามัน เวลามันเหมือนจะหยุดแล้วเราก็แบบสามารถทำทุกอย่างที่เราต้องการเราอยากจะอยากจะเล่นอยากจะวิ่งเราอยากจะทำอะไรแบบ พอเรามาเห็นภาพพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออชีวิตทุกวันนี้เราห่างจากคำว่าสนุกมาเยอะมากนะฮะเราก็อยากจะเราก็รู้สึกขอบคุณน้องๆที่แบบ เราเขาทำให้เรารู้สึกแบบคิดถึงวันวานแล้วก็ได้สนุกได้กลับมาสนุกอีกครั้ง
ประโยชน์ ที่ชาวบ้านกับเด็กๆจะได้รับใช่ไหมคะก็คือ เด็กๆเขาก็ คิดว่าน่าจะ ลดปัญหาเรื่องยาเสพติดได้ไหมคะ <laughs> ก็คือเขาก็รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ก็เราก็สอน สอนว่าให้เขาแบบ สอนเรื่องความสะอาด สอนเรื่อง อดออมด้วยเราให้กระปุกออมสินไปไปขอจากธนาคารค่ะ แล้วก็เอามาให้เขาบอกว่าเออเอาไปหยอดเหรียญนะอะไรเงี้ย แล้วก็ ให้เขาแบบ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแล้วก็ลูกค่ายก็มีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันเงี้ยค่ะ ก็ได้เพื่อนใหม่แล้วทุกคนจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆแล้วก็แบบเวลามีอะไรเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันได้